ต่อไปผมจะมาสอนวิธีการออกกำลังกายแขนแล้วก็ส่วนอกนะครับจะมีวิธีการบริหารทั้งหมดสีท่านะครับท่าแรกนะครับจะนั่งก็ได้หรือยืนก็ได้นะครับแล้วก็ทําไปพร้อมๆกันได้นะครับแล้วก็หายใจเข้ายกแขนขึ้นสุดเข้าลึกเลยครับสุดเข้าลึกๆมาจมูกออกยาวๆเอาแขนลงสุดเข้าลึกครับยกแขนขึ้นหายใจออกเอาแขนลงหายใจเข้าลึกแขนขึ้น ออกกแทนลงนค่อยๆลองทำต่อไปสักสองครั้งดีมากครับขออีกทีครับสุดข้าวลึกๆด้วยอบอกเอาแขนลงโอเคสมุดรครบสิบครั้งนะครับต่อไปท่าที่สองนะครับจะเพิ่มอากาศทำให้บริเวณกระดูกที่ของด้าข้างเปิดได้มากขึ้นเนาะนะครับวิธีการเอามือเท้าสเสียวด้านข้างเนาะอ,อีกข้างหนึ่งก็ ค่อยก็ยกแขนขึ้นหายใจเข้าแล้วเอียงตัวไปฝังตรงข้ามหายใจออกเอาแขนลงหายใจเอออข,ใจข้ายกแ,แขนขึ้นหายใจอ,ออกเอาแขนลงแต่คนแรกลองทำเองสักหาครั้งครับ ต่อไปท่้าที่สามนะครับจะช่วยยืดกล้ามเนื้อบริเวณด้านหลังด้วยนะครับแล้วก็ทําให้กระดูกซี่โครงด้านหลังเปิดขึ้นนะครับในการก็คือลองค่อยด้านหน้าของกับต้นตัวไปด้านหน้านะครับมือค่อยกันแล้วก็หายใจเข้ายกแขนขึ้นแล้วก็กลางมือออกเป็นรูปตัว v เลยนะครับแล้วหายใจออกเอาแขนลงค่อยกันด้านหน้าหายใจเข้ายกแขนขึ้นครับลองทำเองเียดีมากครับทำ้านนะครับ สุดเข้าลึก,ลกสอง,ส,องสุดเข้าลึก,ลกสามหายใจออกอองแขนลงหายจเข้ายกแขนขึ้นสี่ลงครับหาออกหายจเข้ายึงแขนขึ้น5โอเคสมมติว่าครบ10ครั้งนะครับ ีนี้ถ้าสุดท้ายน,นะครับจะทำให้มีกระดูกซี่โครงด้านด้านหลังนะครับแล้วก็ด้านหน้ามีการขยายออกนะครับวิธีการนำมุอประสานการค้ายถอยนะครับเสร็จแล้วก็หายใจออกนะครับพร้อมกับก้มลง,ลงแล้วก็สอบคิดกันนะครับแล้วก็หายใจเข้าหน้านขะึ้นแล้วก็เปิดสอบฝึกเข้าลึกเลยแล้วหายใจออกกล้มตัว masa, ลงก้มศีรษะแล้วก็สอบคิดกันหายใจเข้าสึกเข้าลึกเปิด ก็สอบแล้วก็เงนือยหน้าขึ้นเล็กน้อยหายใจออกครับหายใจเข้าครับแต้เพีงแค่ราทำต่ออีกสามครับหายใจเข้า โอเคนะครับสมมุติว่าทำครบสิบครั้งนะครับเวลาท่าบริหารพวกนี้ให้ทำบ่อยๆนะครับเช้าเทื่องเย็นนะครับ